สวัสดีจ้า พี่น้อง <laughs> ยายหิวน้ำยายหิวน้ำ
ยายหิวน้ำแต่กินเป็นน้ำเย็นบ่แม่นย่างหน่อยได้บีพี่ได้ย่าง
เพราะว่าแก้วเขียวพวกบีงุ้มไว้เออ
พี่พูดอยู่พี่เด้ แก้วเขียวย่างพูดอยู่พี่
ขนาดเอาไปให้กินซุเช้าเด้นี่น้ำมื้อนี้ได้หยังแหน่พี่น้อง
นี่ได้ปลาทู
นี่ไปส่งห่อข้าว
ได้อัน อันเอี้ยงก็ละนั่น
ได้ถั่วตัดที่เรามักกินกับข้าวกับปลาทู
ตัวตัด แม่ค้าเพิ่นมาไปตลาดเพิ่นได้ทอดเอาทอดขึ้น
ได้ดอกไม้น้ำน้ำไปหยาดกับไปใส่กระติกให้พร้อมไว้ให้กินแล้วก็กล่องข้าวน้อย
เอาเอาเอาอีละ
คือมือเป็นหยังย่างตูดติ
ตีตีมันที่ละ
อ่า
ยิ่งขึ้นอะไรเนี่ยยิ่งทำไว้บ่แม่นพวกลูกพวกเต้าลูก
มีมื้อคืน อืม เพราะว่าเรา
พูดอันนี้ล่ะ
เราเราเราย่างแล้วก็ตูดตีนอยู่แล้วอันนี้ตามความเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ยาย
ตามความเชื่อเราคิดว่าเป็นยาย
แต่ว่าบ่บ่บ่ได้ว่าแม่น อันนี้ดอกแต่ว่าคิดคิดว่ามันบ่มีผู้ใด
แม่นมันบ่มีไผพวกน้องบีก็
ออกมาออกมาก็เลยมานั่งเมือง มานั่งฟัง
พวกน้องบีก็บ่ได้ออกมาน้องพิมก็บ่ได้ออกมา
หมู่เล็กน้อยก็นอนอยู่พุ่นออกมาก็มานอนเล่นอยู่นี่ล่ะผู้เดียว นอนมึงกระติกน้ำ ก็เลยย่างไปห้องน้ำ
พวกน้องบีก็นอนบ่ได้ย่าง
ไปกินน้ำกินน้ำแล้วก็เอางุ้มไว้เอาแก้วงุ้มไว้ ก็อันนั้น ไว้เขาไปนอนตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าแก้วไปมันมีน้ำอยู่
เพิ่นเอาง่ายๆตอนตอนมีชีวิตเพิ่นบ่กินน้ำเย็นเพิ่นมาพ้อน้ำเย็น นั่นได้กาน้ำร้อนคือบ่กดกินกาน้ำร้อนก็ต้มให้เดี๋ยวนากินในกาน้ำร้อนเด้อ ตามความเชื่อเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ได้มันบ่ได้ไปไสดอกเดี๋ยวว่าวนวนเวียนเวียนยังเฮียนนำมัน
เพิ่งจะเคยได้ยินแม่น
วัดอยู่
พี่น้องอันหลากหลายคอมเมนต์เพิ่นเฮ็ดเข้ามาเพิ่นก็ว่า
กระดูกเพิ่นก็อยู่ในวัด
ตราบใดยายบ่ได้กินข้าวแกกหรือบุญร้อยวันน่ะเพิ่นก็ยังวนเวียนอยู่อยู่หม้องเพิ่นเคยอยู่เพิ่นบอก
เคยอยู่เคยเต้าแต่ว่าให้ลูกให้เต้ายานบ่ยานบ่
แม่น แต่ว่าบ่เฮ็ดให้ย้านพี่น้องเพิ่งเพิ่งจะมีเมื่อคืนได้ยินเสียงซื่อ
แต่ได้ยินขึ้นแม่นขันแม่นเด้
แต่ว่าเราเราเราคิดในใจเราความเชื่อก็ก็คิดว่าแม่นเนาะ
เอา นั่น
ตามความเชื่อเราก็คิดว่าแม่นนั่นล่ะ
มาพาย่างสูตรตีน ตามต้นเสียกับว่าแม่เป็นแม่เล่าน่ะ
แม่น
เพราะว่าถามไผแล้วบ่มีคนย่างสูตรตีนถ้าย่างเขาต้องย่างอยู่พุ่นเขามากินน้ำเขาบ่เขามาพี่
แม่น มีแต่น้องบีประมาณตีสี่
อันนี้ได้ยินเสียงย่างสาดมาพี่
ตีสี่น้องบีแฮ่งแฮ่งลุกย่างมาเอิ้นแม่
แค่นั้นแหละ
ว่าอั่นลุกเด้อว่าซั้นน้องบีไปนึ่งข้าวอันนี้มันดึก
อันนี้หกทุ่ม หกทุ่มปะนวนเมืองหกทุ่มสามนาที
อืม
เลยเสด็จขึ้นเลย
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ลุกกินน้ำเวลานี้อยู่แล้วเนาะ
พอพอเวลานี่เวลาเปลี่ยน เปลี่ยนนั่นนั่นเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพิ่น
เปลี่ยน อ๋อเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนแพมเพิร์สเอายาให้กิน ว่าแม่นบักตอ <laughs> เอาบักตอนี่สิมายางจูดตีนอยู่พี่ว่าซั่น
คันย่างตึ้มตึ้มตึ้มนั่นแฮ่งแม่นพอเด็กน้อย
เออ มันยางมันก็บ่มายางใส่ผ้าพร้อมบักตอมันต้องยางอยู่พุ่น อันนี้มายางใส่ผ้า ผ้ามันเอ้อผ้าอัน
เพิ่นเคยอยู่เคยนอนเด้พี่น้องเพิ่นนอนนี่เด้
ยางนี่ ผ้ายางนี่
นอนนี่อยู่นี่กินนี้ แต่ว่าตอนเอาขึ้นไปเทิงนั่นเพิ่นบอกว่าเอาเอากูกลับบ้าน
อยากลงมาพี่
อืมเอากูลงไปบ้านไปบ้านไสไปบ้านพู้นอยากลงมาพี้พี่น้องเพิ่นเคยอยู่เคยเซาหลายปีแล้วเด้มาอยู่นำอยู่เรือนน้อย
โอ้ยตั้งแต่โควิดพุ่น
แม่นแต่บ่ทันได้ป่วยพู้นเดะ
หกปีเจ็ดปีแปดปีแล้วล่ะ
เอาลงมาอยู่นำ
แล้วน้องพิมพ์อยู่ปอใดปอหนึ่งปออันนั้นปหนึ่งปสองพุ่น
เนาะเราก็มาเว้าตาม
กินน้องพิมพ์ได้อยู่อันนี้มาแต่ก่อนน้องพิมพ์อีก
ความเชื่อ แม่เลาก็ ได้ยินของแต่มีเมื่อคืนแต่สิเฮ็ดให้ย้านบ่ย้านดอกพี่น้อง
อืม ซื่อๆอยู่
แฮ่งอยากพ้อ
ยังมานอนซ้ำออกมานอนเดี๋ยวอยู่ข้างนอกซ้ำ
อืม เลานี่บ่ตอนเลามีชีวิตอยู่เลาเลาก็บ่บ่แบบว่าบ่กวน บ่บ่บ่จั่งใดล่ะ บ่เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กพร้อมมีแต่นอนกินแล้วก็นอน จะจะเว้าแต่ยามหิว กินแล้วก็นอน เตรียมของไปวัดไปวัดเราก็ไปส่งห่อข้าวซุเช้าเนาะ แม่เลาไปส่งห่อข้าวซุเช้าน้องบีลุกนึ่งข้าวให้แต่เช้าซุเช้า ตาเลาคุยนำเขาเจ้าตาเลาก็สิบ่อยู่มื้อนี้
ตาสิไปเนี่ย
ตาสิไปเบิ่งบั้งไฟพี่น้อง เบิ่งตาไล แต่งตัวแล้วให้เลาไปเปิดหูเปิดตา ไปเบิ่งตาไลแต่เช้า มีรถรถสองคันรถอยู่ในบ้านสองคันเขาเจ้าพาไป รถกระบะเขาเจ้า เสียค่ารถให้เพิ่น เพิ่นพาไปกระเป๋าห่อข้าวเดะนั่น <laughs> กระเป๋าขาวขาว
เราเอายามาตาม
เอายาแล้วบ่ นั่น ยากินเจ้าของนั่นยาใต้ลิ้น เราก็ต้องกินยานำพี่น้องยาอมใต้ลิ้น ยาบำรุงหัวใจเลา เลาเป็น เลือดหล่อเลี้ยงหัวใจบ่พอหั้นแหม ต้องให้พกยาเดี๋ยวเลาท่าพ่อตาอยู่ น้าแดงไปรับอยู่พ่อตาเพิ่นอยู่อีกบ้านหนึ่ง เป็น อันนี้กันเลยนั่นล่ะเพิ่นก็คอยเบิ่งกันอยู่ตลอด บ่ทันได้มา พ่อตาเลา บ่ได้เอารถมาเลยไปรับ
อืม
กระเป๋าห่อข้าวไปพร้อมเที่ยหิว น้องบีบ่ได้กวาดหน้าบ้านอยู่ แสงพระอาทิตย์ขึ้น สิบสี่ สิบสี่มื้อ ยาย ยายไปได้สิบสี่มื้อแล้วพี่น้อง ตั้งแต่วันที่หกเนาะพี่น้องก็ลองไล่มาเบิ่ง มื้อนี้วันที่สิบเก้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบสี่ สิบสี่มื้อ เสียไปสิบสี่มื้อแล้ว คันถ้าแม่นอั่น อันนี้ก็สองอาทิตย์บ่ ก็จะเป็นสองอาทิตย์ จากเดือนไหน จากวันที่หก มื้อนี้ไปสิบเก้า สิบเก้าก็จะเป็น คันคันครบวันจันทร์น่ะพี่น้องจะสองอาทิตย์พอดี เฮ้ยบ่แม่นสามอาทิตย์ เป็นสามอาทิตย์แล้วเดะนี่ เอ้ยบ่แม่นสองอาทิตย์ อันนี้วันจันทร์ วันจันทร์แล้วก็มาวันที่สิบสามอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แม่ สองอาทิตย์วันที่ยี่สิบ แม่น ครบ ครบวันจันทร์ สองอาทิตย์ แล้วเสียวันที่หก
ติดตัว
เสีย เสียวันจันทร์
ตั้งแต่วันที่
แม่นได้สิบสี่มื้อแล้ว
หกพฤษภาคม
มื้อ มื้อวันจันทร์มื้ออื่นสิฮอดก็ยี่สิบนี่ก็สองอาทิตย์พอดี
ไม่เนาะ
แม่นแป๊บเดียว พ่อตาก็มาแล้ว เป็นเบิ่งกันดีดีได้สองเฒ่า
โอกาสได้สองข่าว
มาบอกแหม <laughs> เพิ่นนั่นเตรียมของแล้วว่าซั่นเตรียมรถแล้ว <laughs> อ๋อตาได้บักมี่มาให้
มึงกันเด้อสองเท่า
<laughs> ตาได้บักมี่มาให้
ขอบคุณค่ะ
แค่เรียนไปฝากแล้วเลยเหรอ
มึงกันเด้อสองเท่า
<laughs> มีสองเฒ่าเด้
ยังสองเท่าก็นี่เนี่ย
มากินน้ำ
มากินน้ำเย็น นักตอดตีนแล้วพอเพราะว่ามันเล็กน้อยเอ้าอีผู้ใดที่มาตอดตีนอยู่นี่ก็สั่น
<laughs>
เพราะว่าย่านน้องแม่สั่นก็เลยออกมานอนเล่นอยู่เอิ่นมองเพิ่นมากินน้ำนั่นล่ะ ตอดตีน
ห้องแต่เห็นนี่ล่ะเมื่อคืน
น้ำกินว่าเบิด ตักสิมันตักสิมันนั่นเอาตั้งไว้เครื่องแก้วเลย จากแก้วสิงุ้มไว้ เออเพราะว่าย่านดอกมันก็เลยมานอนเล่นอยู่
ไปแล้ว แค่กันเป็นเมืองบั้งไฟ พ่อตาเลาฮักแก่นคือหยังนี่พี่น้อง เป็นเป็นเทิงปู่เป็นเทิงพ่อใหญ่
ฮะ
<laughs>
แม่น ทั้งปูน้องบีทั้งพ่อใหญ่
เป็นพ่อใหญ่ทางพ่อแหมเทิงปู่พร้อมอื้อบักมี่แหม
นี่แล้ว อ่ะเอาเขาไว้ทาน
แกะไปวัดมันบ่ทันดอกมันสวยแล้ว
อืมบ่ท่านดอกแม่สวยแล้ว เอาแกไปวัดบ่ท่านดอก
เดี๋ยวไปหน้าหมัด
บ่ทัน ไปพี่น้องขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำมีเรื่องเล่ามาฝากสำหรับเช้านี้ กับไปเตรียมของไปวัดสู่เช้าแล้วพี่น้อง ตาแล้วก็ออกไปเมืองตะไลใหญ่แล้วให้เราไปเปิดหูเปิดตา แม่น
อันนี้เอี้ยก็บอกให้ลงไปอยู่แจแล้วลงไปอยู่นั่นล่ะให้เราใจดีก่อน
อยากให้เราลงไปกรุงเทพ
รถเขาเจ้าลงมือไรพุ่นล่ะ
แม่น
แม่นี่แหละน้ำมาอดีตได้
อยู่ในวัด
อยู่ในวัด เพิ่นเอาไปในวัดเพิ่นก็อยู่ในวัดนั่นล่ะเพิ่นบ่ไปไสไปไสดอก
บ้านได้กินข้าวแกง ไปไปก่อนพี่น้องนี่แม่เตรียมของไปแล้ว
เออ
เอาบุญนำกันเนาะกราบสวัสดีจ้า